วันนี้จะทำขนมไทยกันนะคะ อันนี้ได้บักฟักทองมาจากซื้อมาหน่วยหนึ่งอะ400 บาท หน่วยน้อยๆ400แล้วก็บัดนี้ได้น้ำตาลปี๊บมาก็เอามาใส่กับไข่นี่ตีผสม
You want to put the coconut milk in?
กัน เดี๋ยวก็เอานี่ค่ะ
All of it?
No, not now, just leave it.
Huh?
Not now เลยจะ till have the sugar อันนี้แล้วอันนี้ก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่นี่บัดนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดซอยอยู่หั่นจ้ะอยากเฮ็ดงานก็บ่เฮ็ดนี่ปกติสินั่งเฮ็ดงานเดะนี่บัดนี้เห็นเพิ่นคิดมันเห็นเมียเฮ็ดสะออนอยากเฮ็ดก็สิมานึ่งในนี่อันนี้ต้มกระทะไฟฟ้าเทใส่นี่รออันนี้ให้มันละลายก่อนจ้ะเฮ็ดขนมไทยกินมันเพิ่นนี่แหละเฮ็ดให้เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนต่อไปเนาะจ้ะได้กะทิมานี่โอ้ยอันผู้กำกับบ่ได้อันนั้นนำดอกนี่ขนมกำลังอยู่ในนี่จ้ะผู้กำกับนั่นมาอันนั้นอันเห็นอันเฮาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำแหมบัดนี้มานี่น่ะบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำเลยเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะถ้าเบิ่งเอาโลดอยู่ในนี่ค่ะตอนสุกบอกว่าเฮ็ดงานเราบ่เฮ็ดเราอยากเฮ็ดนำเราอยากเห็นเราสะออนโอ๊ยเบิ่งตอนสุกมันสิเป็นจั่งใดน้ำตาลก็น้อยน้อยน้ำตาล200กรัมมันย้านบ่หวานอยู่บ่หวานก็โทษเลาโลดผู้ใดบอกเลาซื้อมาน้อยเพราะว่าเบิ่งเนี่ยจ้ะเมื่อกี้เช็กอันนี้มันสุกแล้วแต่ว่าอยากให้มันอันนี้กว่านี้ฟักทองไข่มันหวานน้อยๆแหมอย่าให้มันหวานหลายเอาจ้ะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนสรุปเนาะว่าปู่สิกินได้บ่ปู่สิมักบ่ลุ้นแต่ปู่นี่แหละ